สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ สะเทือนตลาดไทยลีกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดปิดดีลฟ้าผ่ายืมอิลฮานฟานดี้ดาวยิงทีมชาติสิงคโปร์จาก บี จี ปทุมนะครับ บุรีรัมย์เสริมทัพด่วนปราสาทสายฟ้าไม่รอช้าคว้าอิลฮานฟานดี้หัวหอกทีมชาติสิงคโปร์ในวัย ยี่สิบสอง ปีมาเสริมแนวรุก ข่าวใหญ่สันสะเทือนตลาดการนักเตะไทยลีกช่วงเปิดฤดูกาลใหม่ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แชมป์ไทยลีกฤดูกาลล่าสุดสร้างความฮือฮาด้วยการบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวอิลฮานฟานดี้ก่อนหน้าดาวรุ่งพุ่งแรงทีมชาติสิงคโปร์จากสโมสรคู่แข่งสำคัญอย่าง บี จี ปทุมมาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การยืนยันครั้งนี้มาจากคิดไซโคงนะครับแหล่งข่าวฟุตบอลที่น่าเชื่อถือได้ของเมืองไทยซึ่งรายงานข่าวสุด exclusive ว่าการย้ายทีมของดาวยิงในวัย ยี่สิบสอง ปีผู้เป็นบุตรชายของตำนานลูกหนังแดนลอดช่องอย่างฟันดี้ฮามัดนั่นเป็นสัญญายืมตัวระยะเวลาหนึ่งปีเต็มการเข้ามาของอิลฮานฟานดี้เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตรคาดว่าจะเข้ามาเสริมความเฉียบคมและมิติใหม่ให้กับเกมรุกบุรีรัมย์ในการป้องกันแชมป์ไทยลีกรวมถึงการแข่งขันในรายการอื่นๆโดยเขาจะถูกลงทะเบียนในโควต้านักเตะอาเซียนสำหรับสู้ศึกฤดูกาล สองพันห้าถึงสองพันหก ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้น นี่ถือว่าเป็นการขยับเสริมทัพที่น่าจับตามองอย่างยิ่งของปราสาทสายฟ้า และเป็นดีลที่สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนบอลทั่วประเทศนะครับ ข่าวดีโก๋อุ้มต่อสัญญาแล้วอยู่ยาวๆ ข่าวใหญ่สถานฟ้าโก๋อุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับจรดประกาศต่อสัญญาใหม่อยู่ยงคุมหลังบ้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดลุยล่าแชมป์ยาวๆอยู่ต่อแน่นอนโก๋อุ้มธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายกัปตันทีมชาติไทยและคีย์แมนคนสำคัญของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตัดสินใจฝากอนาคตไว้กับทัพปราสาทสายฟ้าต่อไป ข่าวดีกระหึ่มแคมป์ปราสาทสายฟ้านะฮะและสะเทือนวงการฟุตบอลไทยเมื่อโก๋อุ้มธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายมากประสบการณ์ดีกรีกัปตันทีมชาติไทยและเป็นหัวใจสำคัญของสโมสรบุรีรัมย์ได้จรดประกาศต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อย้ำความจงรักภักดีและพร้อมที่จะอยู่เป็นกำลังหลักในการไล่ล่าความสำเร็จกับยอดทีมแห่งแดนอีสานใต้ต่อไปแบบยาวๆตามสไตล์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าต่อกันปีๆนะครับค่าเหนื่อยเท่าไหร่เดี๋ยวต้องรอยืนยันอย่างชัดเจนอีกครั้ง การตัดสินใจต่อสัญญาของดาวเตะในวัย สามสิบห้า ปีครั้งนี้ถือว่าเป็นการสยบทุกข่าวลือนะครับที่อาจเกิดขึ้นเกี่ยวกับอนาคตการแข่งขันของธีราทรและเป็นการสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดถึงความมุ่งมั่นที่จะพาทีมบุรีรัมย์ป้องกันแชมป์และกวาดแชมป์ ในทุกรายการที่ลงแข่งขันในฤดูกาลหน้าฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก และต่อๆไป แม้จะยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องระยะเวลาสัญญาฉบับใหม่อย่างเป็นทางการแต่การประกาศอยู่ต่อยาวๆก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เราสาวกปราสาทสายฟ้าทั่วประเทศได้ยิ้มแก้มปริและใจชื้นเป็นอย่างยิ่งเพราะนั่นหมายความว่ากัปตันทีมคนเก่งผู้เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ความเป็นผู้นำและคาบอลระดับเอเชียจะยังคงเป็นกำลังสำคัญในการสร้างสรรค์เกมทั้งเกมรับและเกมรุกให้กับทีมต่อไปอีกหลายปีแฟนบอลบุรีรัมย์เตรียมส่งใจเชียร์โก๋อุ้มธีราทรบุญมาทันในสีเสื้อปราสาทสายฟ้ากันต่อได้เลยเพราะตำนานบทนี้ยังคงเขียนต่อไปอย่างไม่มีวันหยุดนะฮะ ด่วนเผยเจ้าฟองนะครับปรเมศ อาจวิไลเตรียมย้ายซบทีมลีกรองของญี่ปุ่นมีรายงานเปิดเผยนะครับว่าเมืองทองยูไนเต็ดอดีตแชมป์ไทยลีกสี่สมัยเตรียมปล่อยตัวปรเมศ อาจวิไลกองหน้าของทีมไปค้าแข้งที่ญี่ปุ่นกับจูบิโลอิวาตะทีมในเจลีกสองเจ้าฟองนะครับในวัยยี่สิบหกปีดีกรีทีมชาติไทยทำงานกับกิเลนผยองฤดูกาลนี้ที่เพิ่งจบลงไปนะครับลงเล่นรวมทุกรายการทั้งหมดสามสิบแปดเกมยิงได้ถึงสิบแปดลูกกับอีแปดแอสซิสต์กำลังจะย้ายไปเป็นสมาชิกใหม่ของอดีตทีมแชมป์เจลีกหนึ่ง สามสมัยนั่นก็คือจูบิโลอิวาตะที่ตอนนี้อยู่ในศึกเจลีกสองนะครับส่วนสถานการณ์ในศึกเจลีกสองฤดูกาลสองพันยี่สิบห้าของจูบิโลอิวาตะรั้งอันดับที่หกของตารางคะแนนโดยแข่งไปสิบแปดนัดมียี่สิบเก้าคะแนนห่างจากทีมจ่าฝูงเจฟยูไนเต็ดชิบะอยู่แปดคะแนนและตามอันดับที่สองอย่างอาแบโอมิยะฮาดิจาอยู่ที่ห้าคะแนนแต่จูบิโลแข่งมากกว่าหนึ่งนัดโดยเจลีกสองนะครับอันดับที่หนึ่งและอันดับที่สองเลื่อนชั้นอัตโนมัตินะฮะก็ไปเจอกับทางด้านของสุภโชคสารชาติและก็เจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญา เปิดตัวอย่างเป็นทางการ Official บุรีรัมย์นะครับปิดดีลใหญ่คว้าเอเลียส ดัลเลาะประกันหลังทีมชาติไทยเสริมแกร่งแนวรุก รับลุยศึกฤดูกาลใหม่ ตลาดการซื้อขายนักเตะไทยลีกเริ่มต้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนอย่างคลึกคลื้นล่าสุดสโมสรปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งวงการฟุตบอลไทยนะครับได้ประกาศข่าวดีให้แฟนบอลได้เฮกันทั่วหน้าโดยการยืนยันคว้าตัวเอเลียส ดัลเลาะประกันหลังร่างยักษ์ดีกรีทีมชาติไทยชุดปัจจุบันเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับเป็นที่โลลอยแล้วนะจ๊ะ เซนเตอร์แบ็กเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเซนติเมตรในวัยสามสิบสองปีตัดสินใจย้ายจากบาหลียูไนเต็ดสโมสรชั้นนำลีกสูงสุดของประเทศอินเดีย กลับมาวาดลวดลายในศึกไทยลีกอีกครั้งเพื่อเป็นกำลังสำคัญให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในการไล่ล่าความสำเร็จฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึงการมาถึงของเอเลียส ดอลลอร์ถือว่าเป็นการเสริมทัพที่ตอบโจทย์ของปราสาทสายฟ้าอย่างแท้จริง ด้วยประสบการณ์ทั้งในสโมสรและนำทีมชาติรวมถึงความแข็งแกร่งในการเล่นลูกกลางอากาศและการเข้าปะทะที่หนักหน่วงคาดว่าจะมีการเข้ามาทำให้แผงหลังของทีมมีความแน่นปึกและเนียนกริบยิ่งกว่าเดิมพร้อมเป็นกำแพงเหล็กใหม่ในถิ่นช้างอารีนาแฟนบอลบุรีรัมย์เตรียมต้อนรับการมาของเอเลียส ดอลเลาะที่จะเข้ามาเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญในการพาต้นสกัด ป้องกันบัลลังก์แชมป์ทุกรายการอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แฟนไทยช็อกนะครับศศลักษณ์เจ็บถอนตัวทีมชาติไทยยุคอิชิอิแล้วตอนนี้อิชิอิได้เรียกแข้งใหม่มาเสริมทัพแทน ความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราบ้างนะครับก่อนทำศึกฟุตบอลทีมชาติไทยในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายน ล่าสุดมีข่าวไม่สู้ดีเมื่อศศลักษณ์ไหประโคนแบ็กซ้ายตัวเก่งได้รับบาดเจ็บจนไม่สามารถร่วมทีมได้ จากอาการบาดเจ็บดังกล่าวทำให้มาซาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยต้องปรับทัพด่วนโดยตัดสินใจเรียกชานนท์ธรรมาแบ็กซ้ายดาวรุ่ง จากสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดที่ปัจจุบันถูกปล่อยยืมตัวให้กับจันทบุรี เอฟ ซี ในศึกไทยลีกสองเข้ามาเสริมทัพแทนทันที ทีมชาติไทยมีโปรแกรมลงสนามสองนัดนะครับในช่วงศึกฟีฟ่าเดย์เริ่มจากเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมชาติอินเดียในวันที่สี่มิถุนายน ซึ่งเป็น เกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์นะครับก่อนที่จะออกไปเยือนสนามหญ้าเทียมดวลกับทีมเติร์กเมนิสถานนะครับในวันที่สิบมิถุนายนโดยทั้งสองแมตช์ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการไต่อันดับแรงกิ้งโลก และต่อการคว้าแชมป์กลุ่มเพื่อคว้าสิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึกเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียต่อไปนะฮะก็ต้องสู้นะครับก็ขอให้ไม่ไหวนะฮะนี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้า ของวันที่สองมิถุนายนนะครับ